สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ ข้าวบด ข้าวบดกับน้ำซุปนะคะ น้ำซุปต้มไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องหมากันนะคะ น้องหมาจร ตอนนี้ก็ให้กินมาสามมื้อนี้แล้วนะคะสำหรับ ข้าวบด แล้วก็ ใส่น้ำซุป แล้วก็ผสมนมนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเขากินแล้วไม่อยู่ท้อง เขาก็จะอ้อนนะคะ เดี๋ยวนี้ชักฉอเลาะเก่ง ได้ยินเสียงไม่ได้เลยจะ วิ่งดักหน้าเลยนะคะ สำหรับน้องหมา เดี๋ยวจะมีลาม่าเกิดขึ้นว่าคนว่างงานก็ทำสิคะ เขาไม่มีเวลาเขาต้องทำงานไม่มีเวลามานั่งบดข้าวให้น้องหมา ก็ถ้าไม่บดให้เขากินแล้วเขาจะกินไงล่ะคะ ในเมื่อเขายังไม่มีฟันแล้วก็แม่เขาไม่มีนม แล้วก็นานๆจะเข้ามาส่ง นมลูกได้ เราก็ไม่มีเวลาที่จะ อุ้มน้องหมาเล็กๆออกไปให้แม่เขากินข้างนอกบ้านนะคะ เราก็เลยช่วยด้วยการ บดข้าวนะคะ บดข้าวให้เละๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ ผสมนมลงไปด้วยนะคะ นมหนึ่งกล่อง แล้วก็ข้าวบด สามสารพีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำซุปให้อีกหน่อยหนึ่ง น้ำซุปนี่คือต้มเฉยๆนะคะ ไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ นอกจากใส่น้ำต้มอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าน้องหมายังเล็กอยู่ อย่าไปปรุงรสชาติให้เขานะคะ นี่ นี่เดี๋ยวไปหม่ำกันนะคะ มาแล้วจ้า ลุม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 ดันกันแล้วนี่ เห็นไหม อย่าดันสิลูก เนี่ยกินดีๆ เอาอย่าดัน ดันเดี๋ยวเปลอะ <laughs> อย่าดัน <laughs> เอ้ย นี่ นี่คือการเลี้ยงหมาเด็กนะคะ ใครจะว่าโอ๊ยไม่มีเวลา มีสิคะเวลาพักไงคะ เวลาพักกลางวัน เราก็เอาข้าวมาให้น้องหมากินนะคะ นี่ โอ้ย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  เอา มือยาวลงไปทำไมเล่า <laughs> ดันโอ้โห <laughs> ดันทำไมล่ะเนี่ย เนี่ยไม่ดันสักก็จะได้กินสมบูรณ์สมบูรณ์ ถ้าดันแล้วก็จะกินไม่สมบูรณ์ นี่ ลุยเลย นมหนึ่งกล่องข้าวสองสามสารพีนะคะ ไม่ต้องยื่นลงตรงนี้มือ ก้ม เออ นี่ต้องหัดด้วยนะคะหมาถ้าเกิดว่าเขากินแล้ว เขา เอามือเขาลงไปนะคะเราจะต้องหัดให้เขาเอาออกนะคะถ้าไม่งั้นจะสกปรกนะคะนี่ก้มลงไปอ่ะไม่กินตามใจ ไม่ต้องมาทางนี้เลยเปรอะจัง <laughs> อ้าว ไม่ต้อง <laughs> หมดแล้วเห็นไหม หายวับไปกับตา <laughs> ตัวไหนที่เขากินช้าเขาก็จะรอนะคะ นี่ทองแดงอย่ายุ่ง <laughs> ดู ดูน้องทองดำ <laughs> นี่อย่ายุ่ง <laughs> มือ ไม่ไม่ไม่ลงชามแล้วจะเล่นคนแล้วทีนี้ <laughs> กินแล้วเขาจะต้องเล่นด้วยนะคะดูสิหน้าตามอมแมมหมดเลยอันนี้ไม่ล้างนะคะจะปล่อยไว้ให้แม่เขาหรือว่ายายยายหมาบ้านนะคะให้มาเรียนนะคะเพื่อการที่ว่าเขาจะได้ไม่รังเกียจลูกหมานะคะมือ อืมอย่ามาเลียกันสินี่มือ เห็นไหมคะดูหมาลงแก้ว <laughs> หมาลงแก้ว <laughs> ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆให้มาดูนะคะน้องหมาตอนนี้โตแล้วนะคะแล้วก็อ้วนแล้วนะคะ คือไม่ผอมกล่องแก่งแล้วนะคะ นี่ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ